สวัสดีครับ พบกับเทคนิคการคิดเลขเร็ว ตอนที่สอง ในตอนนี้เราจะมาคำนวณการหาค่ายกกำลังสองของจำนวนบางประเภทจำนวนที่ว่าคือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น เช่นนี้เลยไปนะครับ แต่น้อยกว่าอยู่ไม่มาก อย่างเช่น เก้าสิบสี่ ยกกำลังสอง เก้าสิบสี่ เนี่ยจะน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหก เก้าเก้าเจ็ด ยกกำลังสอง เก้าเก้าเจ็ด จะน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่สาม แปดสิบเก้า ยกกำลังสอง แปดสิบเก้า น้อยกว่าหนึ่งร้อยอยู่สิบเอ็ด เก้าเจ็ดเอ็ด ยกกำลังสอง เก้าเจ็ดเอ็ด เนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่ ยี่สิบเก้า เป็นต้นนะครับ ทีนี้หลักการในการคำนวณค่ากำลังสองดังกล่าว เราจะใช้สูตรที่เรียกว่าสูตรผลต่างกำลังสอง หรือก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b ซึ่งสูตรนี้นักเรียนที่เคยเรียนผ่านชั้นมัธยมต้นก็คือมสองกับมสามมาแล้ว จะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ตอนเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามนั่นเอง แต่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสูตรผลต่างกำลังสองนี้ เราสามารถนำไปคำนวณค่ากำลังสองของจำนวนบางประเภทได้ และทีนี้สมมุติถ้าเราต้องการหาค่าของ a กำลังสอง เราก็จะย้ายลบ b กำลังสองไปทางฝั่งขวามือของสมการ ก็จะได้สูตรนี้นะครับ ก็คือได้ a กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ b บวก a บวก b แล้วก็บวกกับ b กำลังสอง เรามาลองดูหลักการกันนะครับ สมมุติถ้าเราจะหาค่าของ เก้าสิบสี่ ยกกำลังสอง นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ a ของเราเนี่ยก็คือ เก้าสิบสี่ เราแทน a เท่ากับ เก้าสิบสี่ ลงไปในสมการนี้นะครับ เราก็ได้ว่า เก้าสิบสี่ ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าสิบสี่ ลบ b คูณ เก้าสิบสี่ บวก b แล้วก็บวกกับ b ยกกำลังสอง จากสมการนี้ เราสามารถ เลือกค่า b ให้เป็นเท่าไหร่ก็ได้ แทนลงไป แต่ว่า b ที่เราเลือกนั้นน่ะ จะต้อง เป็นค่าที่เหมาะสม เพื่อให้เรา สามารถคำนวณ เก้าสิบสี่ ยกกำลังสอง ได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าเราเลือกไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะคำนวณแล้วก็ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่น สมมติถ้าเราให้ b เป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเก้าสิบสาม วงเล็บนี้ก็เป็นเก้าสิบห้า มันก็อ่านว่าเก้าสิบสามคูณเก้าสิบห้า แล้วบวกหนึ่งยกกำลังสอง ซึ่งค่าของเก้าสิบสามคูณเก้าสิบห้าเนี่ย มันก็ ไม่สามารถ ในตอนนี้เราคิดในใจได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เลือก b เป็นหนึ่ง ทีนี้เราจะเลือก b เป็นอะไรล่ะ เราให้สังเกตที่วงเล็บที่สอง ถ้าเราเลือก b เป็นหกเนี่ย เก้าสิบสี่ บวกหกก็จะเป็นหนึ่งร้อย คือการคูณด้วยหนึ่งร้อยเนี่ย มันก็เหมือนกับนำศูนย์สองตัวไปต่อท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเลือก b เป็นหกจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะอ่านว่าเก้าสิบสี่ ลบ หกคูณ เก้าสิบสี่ บวกหก แล้วก็บวกกับ หกยกกำลังสอง นะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยเก้าสิบสี่ลบหกเนี่ย มัน ได้ แปดสิบแปด เสร็จแล้ว ตัวต่อไปก็คือคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็บวกกับสามสิบหก นั่นก็คือเราจะได้ แปดพันแปดร้อย บวกสามสิบหก หรือก็คือ แปดแปดสามหกนั่นเอง อันนี้ จงใจเขียนออกมา ให้ดูยาวๆนะครับ แต่ว่า เวลาทำจริงๆนั้นเนี่ย เราจะ เขียนสั้นๆ ทีนี้จะเขียนสั้นๆอย่างไรเนี่ย อันดับแรก เราต้องสังเกตก่อนนะครับ ว่า ทำไมเราเลือก b เป็นหก ก็เพราะว่าต้องการให้วงเล็บที่สองเนี่ย มีค่าเป็นหนึ่งร้อย นะฮะหรืออาจจะเป็น หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่น แล้วหกเนี่ยมันก็คือ คิดมาจากตั้งแต่ตอนแรกที่ ตอนแรกเราบอกเก้าสิบสี่เนี่ย มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยหก ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นเก้าสิบสี่ปุ๊บเนี่ย เราก็จะรู้ค่า b ล่วงหน้าเลย ว่ามันคือหก ในใจนะครับ ทีนี้ เพื่อความให้เราคำนวณอย่างง่ายดายเนี่ย จากรูปอันเนี้ย เราจะเขียนใหม่นะครับเขียนเป็นฟอร์มนี้นะฮะ เราจะเขียนว่า a square นะฮะ เท่ากับ a ลบ b นะครับ แล้วเราก็ slash b ยกกำลังสอง นะครับ ไอตัว slash เนี่ยหมายความว่าเป็นเส้นแบ่งกั้นนะฮะ จริงๆอาจจะเขียนเป็นเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้จะใช้ slash นะครับไม่ใช่ไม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 ่ได้หมายถึงการหาร สูตรนี้ กับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะเขียน ใหม่เพื่อความง่าย ในการคิดเลข เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสมมติตอนที่เราคำนวณเก้าสิบสี่ยกกำลังสองนะครับ ถ้าเราทำตามเขียนอย่างนี้ เราก็เขียนว่า เก้าสิบสี่ แล้วก็ลบหกนะครับ แล้วก็ slash หกกำลังสอง ทีนี้เก้าสิบสี่ลบหกเนี่ย มาได้แปดสิบแปด แล้วก็อันนี้ slash หกกำลังสอง หกกำลังสองได้สามสิบหกครับ ต่อไปให้สังเกตว่า เก้าสิบสี่เนี่ย มันใกล้ หนึ่งพัน ไอ้หนึ่งร้อยนะครับซึ่งหนึ่งร้อยเนี่ย มัน จะลงท้ายด้วยศูนย์สองตัวพอดี นะครับแล้วทีนี้ ตัวที่อยู่หลัง slash สามสิบหกเนี่ย มันมีสองตัวพอดี เท่ากับ ศูนย์ สองตัวพอดีของหนึ่งร้อยนะฮะ ถ้ามันเท่ากันพอดีเนี่ย ให้เรา นำเครื่องหมาย slash เนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ ก็คือมันก็จะเหลือแปดแปดสามหก นะครับเป็นต้น ทีนี้ พวกเราเข้าใจดูตัวอย่างนะฮะ สมมติเก้าสิบหก ยกกำลังสอง อย่างเงี้ยเก้าสิบหกเนี่ย มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยอยู่สี่ ก็แปลว่า b คือเราคือสี่ เพราะฉะนั้นเราเขียนว่าเก้าสิบหก ลบสี่ แล้วก็ slash สี่กำลังสอง เก้าสิบหกลบสี่ ก็เหลือเก้าสิบสอง slash สิบหก อันนี้เหมือนกันสิบหกเนี่ย มันมีศูนย์สองตัวพอดี ซึ่งเท่ากับจำนวนศูนย์ตัวนี้ ของหนึ่งร้อย ดังนั้นเนี่ย เราก็จะเขียนต่อไปเลยว่าเป็นเก้าสองหนึ่งหก เป็นต้นนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูกรณีที่มัน จำนวน หลังจำนวนตัวของ ที่อยู่หลัง slash เนี่ย มันไม่เท่ากับ จำนวนศูนย์ของหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน ที่มันใกล้ๆ อย่างเช่น เก้าเก้าเจ็ด ยกกำลังสองครับ เก้าเก้าเจ็ดเนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่สาม นะฮะน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่สาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเขียนมาเดิมเป็น เก้าเก้าเจ็ด ลบสาม แล้วก็ slash สามกำลังสอง นะครับ ทีนี้พอลบกัน วงเล็บแรกก็ได้เก้าเก้าสี่นะฮะ แล้วก็ slash เก้า แต่อันนี้เวลาตอบเราจะตอบยังไง อย่างที่เราบอกคือตอนนี้ตัวที่หลัง slash เนี่ยมันมีเก้าเพียงตัวเดียว แต่ว่าเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย มันใกล้ หนึ่งพัน ซึ่ง หนึ่งพัน เนี่ยมันมีศูนย์อยู่ สามตัว อันนี้มันมีหนึ่งตัวอันนี้มีสามตัวนะฮะ เราจะต้อง เติม ศูนย์เข้าไปอีกสองตัวหน้าเก้า ให้มันเท่ากับจำนวนศูนย์ของ หนึ่งพัน ก็คือมีสามตัวพอดีเวลาตอบเราจะตอบว่า เก้าเก้าสี่นะฮะ แล้วเราก็เติมศูนย์เข้าไปสองตัวแล้วก็เติมเก้าไปอีกหนึ่งตัว มันก็จะครบ สามตัวพอดีเท่ากับศูนย์ สามตัวของ หนึ่งพัน เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ ข้างหลัง slash เนี่ยมันมีจำนวนตัวน้อยกว่า จำนวนตัวของศูนย์นะครับ ที่มัน ใกล้ นะฮะ เราตัวอย่างไปเทียบกันตัวอย่างนะฮะ สมมติถ้าเกิดกรณีที่ มันเกินบ้างล่ะ อย่างแปดสิบเก้ายกกำลังสองเนี่ย แปดสิบเก้าเนี่ย มันใกล้ หนึ่งร้อย คือมันน้อยกว่าอยู่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนเราเขียนแปดสิบเก้าลบ สิบเอ็ด แล้วเราก็ slash สิบเอ็ดยกกำลังสองนะครับ แปดสิบเก้าลบสิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือเจ็ดสิบแปดนะฮะ แล้วก็สิบเอ็ดยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันมีทั้งหมดอยู่สามตัว แต่ว่าแปดสิบเก้าเนี่ย มันใกล้กว่าหนึ่งร้อยซึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยมันมีศูนย์เพียงสองตัว อันนี้มีสามตัว มันจะเกินมาตัวหนึ่งก็คือเกินตัวหน้าคือเกินหนึ่งมานะฮะ เราเอาหนึ่งตัวเนี้ย ไปบวก กับเจ็ดสิบแปดที่อยู่ทางซ้ายมือ เป็นเจ็ดสิบเก้า เราก็จะอ่านว่าเจ็ดสิบเก้า แล้วก็สองหนึ่ง อย่างนี้นะครับเป็นต้น อันนี้ เป็นตัวอย่าง การประยุกต์ อย่างง่ายนะครับ ถ้าเกิด เรา สามารถท่อง จำนวนยกกำลังสอง ได้ มากๆนะฮะ เราก็จะสามารถ คำนวณค่ายกกำลังสอง ได้มากตามไปด้วย แต่ว่าในบท แต่ในวิดีโอชุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการยกกำลังสองได้หลายๆแบบนะฮะ แล้วในทางปฏิบัติจริงเนี่ยเราอาจจะ นำวิธีแต่ละอย่างเนี่ยมาประยุกต์ ใช้ร่วมกันได้นะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างนี้บ้างสมมติว่า เราต้องคำนวณเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยกกำลังสอง นะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยกกำลังสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมันน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นแปลว่า b คือยี่สิบเก้านะครับแล้วก็เขียนเก้าเจ็ดเอ็ด ลบ ยี่สิบเก้า แล้วก็ เอ่อ slash ยี่สิบเก้ายกกำลังสอง นะครับ ทีนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลบยี่สิบเก้าเนี่ย มันได้เก้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็สมมุติถ้าเราท่องได้ ว่ายี่สิบเก้ายกกำลังสองนะครับ มันเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด มันก็จะเป็นอย่างนี้ในตอนต้นนะฮะ แล้วทีนี้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย มันมีสามตัว แล้วเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยมันใกล้กับ หนึ่งพัน ซึ่ง หนึ่งพัน เนี่ยมันมีศูนย์สามตัวพอดีเท่ากับจำนวนตัวของแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น เราก็จะตอบต่อไปเลยก็เป็นเก้าสี่สอง แปดสี่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราดูตัวอย่างสุดท้ายนะฮะ จะอันนี้จงใจแสดงให้เห็นการประยุกต์ ซ้ำๆของสูตร ผลต่างกำลังสองนี้ครับ อย่างเก้าร้อยสิบหกยกกำลังสองเนี่ย จริงๆแล้วเก้าร้อยสิบหกเนี่ย มัน จะใกล้ หนึ่งพัน แต่มันใกล้ไม่มากหรอกแต่โอเค เราจะแสดงการประยุกต์ซ้ำให้ดู ว่ามันจะใช้อย่างไร เก้าร้อยสิบหกเนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งพัน อยู่ แปดสิบสี่นะครับก็แปลว่า เจ้า b ของเราเนี่ยก็คือแปดสิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ เขียนเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ slash แปดสิบสี่ ยกกำลังสอง นะฮะ ทีนี้ เราจำไม่ได้หรอกว่าแปดสิบสี่ยกกำลังสองเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราประยุกต์ซ้ำ มันหมายความว่าอย่างไร คือแปดสิบสี่เนี่ย มันก็จะ น้อยกว่าหนึ่งร้อย อยู่สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะประยุกต์ซ้ำก็คือเริ่มต้นเราลบตัวนี้ก่อนฮะเก้าร้อยสิบหกลบแปดสิบสี่ มันได้ แปดร้อยสามสิบสองนะฮะ แล้วตัวพอแปดสิบสี่ยกกำลังสองเนี่ยเราประยุกต์ซ้ำ คือตอนนี้แปดสิบสี่มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยอยู่สิบหกก็แปลว่า b ของแปดสิบสี่เนี่ย มันคือสิบหก นะครับเราก็จะเขียนเป็น แปดสิบสี่นะครับลบสิบหก แล้วเราก็ ใส่ slash สิบหกยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราจำได้ว่าสิบหกกำลังสองเนี่ย มันมีค่าเป็นสองร้อยสิบหก อันนี้มันไม่เยอะนะฮะเราจำได้ เราก็เลยเขียนต่อไปเป็นแปด ร้อยสามสิบสองนะครับแล้วก็ slash ตัวนี้แปดสิบสี่ลบสิบหกเนี่ย มันได้หกสิบแปดนะฮะ แล้วก็ใส่ slash นี้ไปก่อนนะฮะแล้วสิบหกยกกำลังสองเนี่ยมันได้สองร้อยสิบหก ทีนี้เวลาตอบตอบอย่างไร อันดับแรกเราเรามาดูทางขวามือสุดก่อนนะฮะ ตอนที่เราคำนวณแปดสิบสี่ยกกำลังสองเนี่ยแปดสิบสี่มันใกล้กว่าหนึ่งร้อยซึ่งมีศูนย์สองตัว ทีนี้สองห้าหกมันมีสามตัว นะมันมากกว่าสองตัวไปหนึ่งตัวคือเกินไปหนึ่งตัว ก็คือไอ้เกินเจ้าสองตัวข้างหน้าเนี่ยเกินไปตัวหนึ่งเพราะสองตัวนี้ เราจะไปบวกทบกับหกสิบแปด มันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบนะฮะเพราะฉะนั้นเราเขียนว่าแปดสามสอง slash เจ็ดสิบนะฮะ แล้วก็ ห้าหกเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ เรามาดูอีกขั้นหนึ่งตอนแรกเนี่ย เก้าร้อยสิบหกเนี่ย มันน้อยกว่า หนึ่งพัน นะฮะ ซึ่ง หนึ่งพัน เนี่ยมันมีศูนย์ สามตัว นะครับแล้วตอนนี้ หลัง slash เนี่ยมันมีศูนย์อยู่สี่ตัว ก็แปลว่าเจ้าเจ็ดตัวเนี้ย มันเกินมาตัวหนึ่ง ก็แปลว่าเราจะเอาเจ็ดตัวเนี้ยไปบวกทบกับแปดร้อยสามสิบสองนะฮะก็คือ เป็นแปดร้อย สามสิบเก้านะฮะ แล้วเราก็เขียนต่อไปเป็นศูนย์ห้าหก อันนี้เป็นตัวอย่างของการนำสูตรนี้ ไปประยุกต์ซ้ำนะฮะ แรกๆอาจจะงงหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดพยายามตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจคิดตามนะฮะ เราก็จะพบว่า มันไม่ยากนะฮะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต่อไปเนี่ยเราเจอจำนวนประเภทที่น้อยกว่าหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน นะครับที่มันอยู่ใกล้ๆเนี่ยยกกำลังสอง เราก็ฝึกใช้ตัวนี้ดูนะครับ ฝึกใช้บ่อยๆให้ชำนาญ ก็ ไว้แค่นี้นะครับแล้วพบกันตอนใหม่นะครับสวัสดีครับ